หน้าสามเก้าครับความน่าจะเป็นไม่เสียค่าสมาชิกนะครับสมัครได้ เที่ยวนี้โม่สัปดาห์เออเมื่อวานเนี่ยบอกเพื่อนม สาม แล้วว่ามันมีสิ่งหนึ่งครับที่อยู่กับเราตลอดแล้วก็บอกเพื่อนหลายคนละที่เคยเรียนกับพี่นะ ไม่ว่าวันหนึ่งเนี่ยพี่ไม่ได้สอนคณิตศาสตร์น้องนะแต่ว่าเว็บไซต์ math center dot net เนี่ยจะอยู่กับน้องตลอดไปนะ อ่าน้องครับ ศูนย์กลางคณิตศาสตร์ไทยครับเข้าไปดูครับ math center dot net มีโจทย์อะไรมีแนวข้อสอบยากๆอะไร ส่วนใหญ่แล้วมันจะมีในเว็บไซต์นี้ครับน้องน้องเข้าไปดูพี่ไม่ได้เจ้าของนะ อ่ะ เจ้าของเขาอยู่กรุงเทพ หน้าสามเก้าครับน้อง อ่ะโอเค นี่แนะนำให้เข้าไปดูนะว่ามีอะไรบ้าง มันจะมีแนวข้อสอบแบบยากๆของทั่วประเทศและบางทีเป็นทั่วโลกด้วยซ้ำนะครับลองเข้าไปดู น้องครับข้อหนึ่งครับ สุ่มหยิบลูกแก้วหนึ่งลูกจากกล่องทึบซึ่งมีขนาดเดียวกันไม่ใช่ขนาดเดียวกัน แต่สีต่างกันสามลูกนะครับคือสีแดงสีเขียวและสีขาวจงเขียนผลที่เป็นไปได้ทั้งหมดน้องครับผลที่เป็นไปได้ทั้งหมดขีดเส้นใต้คำว่าผล ที่เป็นไปได้ทั้งหมด น้องๆครับบางทีเรียกว่า sample sample อะไรครับ sample อะไร sample space อ่า อ่านว่า sample space นะน้องหนังสือหลายเล่มเขียนไม่เหมือนกันพี่ขอเขียนแบบนี้นะ sample space น้องครับ sample space เนี่ย เอ่อย่อว่าตัว S พิมพ์ใหญ่ sample space เนี่ยย่อว่าตัว S พิมพ์ใหญ่นะครับน้องครับหลักการเขียน sample space เนี่ยนะ เขาจะเขียนตัว S พิมพ์ใหญ่ แล้วเท่ากับ แล้วก็เครื่องหมายปีกกาครับไม่เอาวงเล็บใหญ่นะเอาปีกกาเลย ปีกกา เอาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรื่องนี้มันต้องเขียนปีกกาบ่อยมากใครยังเขียนปีกกาไม่เซียนลองฝึกเขียน น้องครับพี่พยายามจะเขียนให้มันสวยหน่อยอ่ะ sample space ปีกกาในปีกกานี่แหละจะบรรจุด้วยผลที่มีโอกาสเกิดขึ้น น้องๆครับ ส่วนใหญ่เนี่ยในหนังสือเรียนนั้นมันไม่ค่อยกล้าเขียนแบบนี้หรอกครับน้อง ส่วนใหญ่มันชอบเขียนเป็นภาษาอังกฤษเลยนะแต่ว่าพี่เขียนคำอ่านแบบนี้ดีกว่า sample space นะครับมันไม่ค่อยกล้าเขียนหรอกครับเพราะเขียนมาก็โดนด่าแน่ว่าเขียนผิดนะครับแต่พี่เขียนให้น้องอ่านออกก็พอ sample space ครับน้องครับมันเป็นจริงมันเป็นทับศัพท์ภาษาอังกฤษ นะครับภาษาไทยก็คือผลที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับถ้าน้องมีลูกแก้วอยู่สามลูกคือแดงเขียวและขาวแล้วน้องหยิบขึ้นมาหนึ่งลูกมันมีโอกาสเป็นลูกอะไรได้บ้างครับสีแดงครับหรือไม่ก็สีเขียวหรือไม่ก็สีขาวแต่เขาไม่นิยมเขียนว่าสีแดงสีเขียวสีขาวครับเขานิยมเขียนเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ น้องๆครับสีแดงคือ red สีเขียวคือ green และสีขาวคือ white เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงนิยมเขียนเป็น R พิมพ์ใหญ่ นะครับ R พิมพ์ใหญ่แล้วก็ เขียวก็คือ G พิมพ์ใหญ่คั่นด้วยคอมมาต้องคั่นด้วยคอมมานะแล้วต่อไปครับขาวก็คือ W พิมพ์ใหญ่ นี่คือคำตอบของข้อแรก นี่คือปีกกาที่เขียนค่อนข้างเก่งๆนะครับเป็นตัวแรกในคอร์สนี้นะอ่าปีกกา น้องๆครับต่อไปข้อสองครับ ดูต่อนะครับ กล่องทึบใบหนึ่งอีกสี่นาทีมีลูกบอลอยู่สี่ลูกครับขนาดเดียวกันแต่ต่างสีกันมีแดงดำขาวและเหลือง ส่วนใหญ่นั้นมันชอบเลือกโจทย์ ที่อักษรย่อภาษาอังกฤษนั้นไม่เหมือนกันให้เราอยู่แล้วส่วนใหญ่เลย พี่ทำโจทย์มาเยอะเนี่ยส่วนใหญ่มันเลือกให้เราอยู่แล้ว สุ่มหยิบลูกบอลขึ้นมาจากกล่องทึบใบนี้มาหนึ่งลูกครับจงเขียนผลที่เป็นไปได้ครับ sample space นี่คือคำตอบนะ sample space นะครับเท่ากับมีอะไรบ้างครับ แดงครับ R ครับ ดำครับอะไรครับ black ต่อไปครับขาวครับ white เหลืองครับ yellow นะครับเรียบร้อย ต่อไปข้อสามครับวันนี้เอาเบสิกก่อนนะยังไม่เอายากๆนะ ไหลไปเรื่อยๆเลยเปลี่ยนบรรยากาศ เรื่องสถิตินี้เบื่อนะมันต้องเขียนตารางเขียนอะไรอีกเดี๋ยวยังมีอีกนะเดี๋ยวพี่จะมี ชีทเสริมไอ้ตรงส่วนอื่นอีกนะครับในเรื่องสถิติข้อสามครับมีผ้าเช็ดหน้าขนาดเดียวกันอยู่ห้าผืนอยู่ในตู้ทึบสีต่างๆกัน คือสีขาว สีฟ้าสีเทาสี เหลืองและสีเขียวครับสุ่มหยิบผ้าเช็ดหน้าจากตู้ใบนี้มาหนึ่งผืนจงเขียนผลที่เป็นได้หมด sample space นะครับเท่ากับวงเล็บปีกกาเปิด ขาว white ฟ้า blue ฟ้ากับน้ำเงินนี่ blue ทั้งคู่เลยใช่ไหมเอาเท่า gray gray ไหม G R E Y อ่า yellow เอา green ซ้ำอ่ะอ่าข้อนี้ถ้าซ้ำจะทำไง ข้อนี้ถ้าซ้ำนะครับต้องขอเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเป็นภาษาไทย นะครับอ่าต้องขออภัยด้วยนะครับมีข้อนี้เอาพูดว่ามันมันไม่ค่อยซ้ำเอาข้อนี้ซ้ำพ้นเลย ขาวเอาเขียนเลย ขาว เออเขียนเขียนยาวเลยนะพี่หลวง ฟ้า ต่อไปครับเทา ต่อไปครับ เหลือง ต่อไปครับเขียว เขียว เรียบร้อย ต่อไปข้อสี่ครับมีบัตรสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดเดียวกันอยู่สามใบ อีกสองนาทีแป๊บเดียวครับแต่ละใบมีหมายเลขกำกับใบละหนึ่งหมายเลขคือเลขหนึ่งเลขสองและเลขสาม บรรจุอยู่ในกล่องทึบสุ่มหยิบบัตรขึ้นมาสองใบพร้อมกัน ขีดเส้นใต้คำว่าพร้อมกัน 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 นะจงเขียนผลที่เป็นไปได้หมด พอขีดเส้นใต้คำว่าพร้อมกันเสร็จแล้วนะให้ชี้มา ชี้มาว่า หนึ่ง กับสอง และสองกับหนึ่ง เหมือนกัน และสองกับหนึ่งเหมือนกัน น้อง สมมุติว่าเพื่อนคนแรกของพี่ นะ ชื่อชื่ออะไรดี เพื่อนคนแรกของพี่ชื่อแจจุงอ่ารู้จักไหม อ่า แจจุงเนี่ยเขาจับขึ้นมาครับเขาจับขึ้นมาเสร็จเขาบอกว่าเฮ้ยแบงค์ เฮ้ย เราจับได้หนึ่งกับสองว่ะ เอาใหม่นะเพื่อนคนแรกจับมาได้บอกว่าแบงค์เฮ้ยเราจับได้หนึ่งกับสองว่ะนาย เพื่อนคนที่สองของพี่ชื่อยูโน ยูโนเนี่ยบอกมาจับมาโอ้ไอ้แบงค์ เราจับได้สองกับหนึ่งว่ะ เพื่อนของพี่สองคนเนี่ย ทำไปทำมาเนี่ยน้อง ไม่ใช่เขารักกัน พอพูดแบบนี้แล้วตาสว่าง ไม่ต้องดูรายการของสัญญาคุณากรเลยแต่ตาสว่างพอพูดถึงดงบังชินกิ น้องครับเอ๋ตาสว่างเลยตะกี้จะหลับแล้ว น้องครับถ้าพี่เพื่อนของพี่บอกว่าหยิบได้หนึ่งกับสองกับเพื่อนของพี่คนหนึ่งบอกว่าหยิบได้สองหนึ่งจะถือว่านะครับนะสองคนนี้เหมือนกันให้น้องวงไว้นะครับแล้วเขียนว่าเหมือนกัน โอเคครับแล้วขอจบแค่แจจุงกับยูโนตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอธิบายต้องยาวทีนึงสรุปแล้วก็คืออธิบายถึงข้อสามแล้วเดี๋ยวข้อสี่มาอธิบายใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับโอเคครับขอบคุณทุกคนมากครับ